ไปดูการฉีดวัคซีนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะคะ ล่าสุดองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ได้จัดจุด One Stop Service ค่ะ เป็นการลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้ยังมีการออกใบนัดให้แก่ประชาชนและผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปฉีดวัคซีนได้ด้วยค่ะ โดยที่วัดทรงกุศลนะคะ พื้นที่หมู่ หก ตำบลเกาะเรียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายศักราช อำ อำวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียน พร้อมกับคณะผู้บริหาร กองงานสาธารณสุขและอสม ได้ร่วมกันจัดจุดบริการ One Stop Service ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบอบต.เกาะเรียน โดยมีเป้าหมายก็คือประชาชนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด โรคเรื้อรัง โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนได้เปิดเผยนะคะว่าก่อนหน้านี้ทางอบต.เกาะเรียนได้จัดส่งเจ้าหน้าที่อสม.เพื่อลงพื้นที่ไปสำรวจความต้องการ และไปสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนแล้ว จึงได้มีการจัดจุดบริการแบบเบ็ดเสร็จในที่เดียวหรือว่า One Stop Service เพื่อรับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้ยังเตรียมจัดรถบริการรับส่งผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปฉีดวัคซีนได้ให้นะคะ จัดรถให้ตามวันที่ได้นัดหมายเอาไว้ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ได้ลงทะเบียนเพื่อขอเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ด้วยค่ะ